สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับผม เดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวรถ Honda Civic นะครับผม คันนี้เป็นรถ Civic นะครับ ปีโมเดล สองพันสิบสอง นะครับผม ตัวนี้จะเป็นตัว E นะครับผม จะเป็น แอร์จอนะครับผม พวงมาลัย multifunction นะครับ แล้วก็มี Cruise Control นะครับผม คันนี้นะครับ เป็นรถบ้านมือแรก ออกห้างป้ายแดงมาเลยนะครับผม ภายในสีครีมนะครับผม เบาะหนังครับ น็อตไม่ขยับนะครับผม ใช้มือเดียวนะครับผม คันนี้นะครับ ภายในสะอาดนะครับผม ขับวิ่งทางไกลดีมากนะครับผม คันนี้นะครับ รถสวยนะครับ ปี สองพันสิบสอง นะครับผม เป็นโมเดลใหม่แล้วนะครับ รถบ้านมือแรกนะครับ ออกห้างป้ายแดงนะครับ ล้อแม็กนะครับผม ขอบ ขอบ สิบหก นะครับ standard จากโรงงานมานะครับผม ยางปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับผม เป็นของ Bridgestone นะครับ สองศูนย์ห้าห้าห้าสิบหก เป็นยางใหม่นะครับ เพิ่งเปลี่ยนมาได้ไม่นานนี้เองนะครับผม สีเต็มนะครับผม คันนี้ ปี สองพันสิบสอง นะครับผม ตัว E นะครับ หนึ่งจุดแปด ตัว E นะครับผม สวยเดิมบางทั้งคันนะครับผม คันนี้นะครับ ใครหารถเก๋งงบประมาณ สองแสน กว่านะครับผม แนะนำเป็นคันนี้นะครับผม ได้ Civic เลย บอดี้กลางๆเลยครับผม หนึ่งจุดแปด อี นะครับ ได้ยางใหม่นะครับ ภายในสะอาดนะครับผม ไม่มีชน รถบ้านมือแรกนะครับ มี book service ครบ รถเข้าศูนย์ตลอดนะครับผม ประกันภัยชั้นหนึ่งยังเหลือถึงพฤศจิกายนนะครับผม รถไม่ขยับนะครับผม ภายในสวยนะครับ สะอาด ครับ มี book service ครบนะครับผม กุญแจสองดอกนะครับ ประกันภัยชั้นหนึ่งนะครับ ครบหมดนะครับ เครื่องเดินเงียบนิ่งมากเลยนะครับผม ตัว เอส แอล ยังอยู่นะครับผมคานหน้าเดิมนะครับ คานหน้าเดิมนะครับ เอส อาร์ อยู่นะครับผม ครับ สติ๊กเกอร์อยู่นะครับผม ปี สองพันสิบสอง ปลายปีนะครับผมคันนี้นะครับ ราคานะครับจะอยู่ที่ สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับผมสนใจติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า สอง สาม หก เก้าพัน นะครับ ขอบคุณมากครับ